สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกับพี่ต่ายในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้พี่ต่ายจะมาแชร์วิธีการดูแลส้นเท้านะคะ ซึ่งการดูแลส้นเท้าเนี่ยบอกเลยว่าสาวๆไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะแบบดูแลผิวหน้า ดูแลผม ดูแลรูปร่างของเราใช่ไหมคะ แต่จะบอกว่าการดูแลส้นเท้าก็สำคัญไม่แตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูง ชอบใส่รองเท้าที่จะต้องเปิดส้นนะคะ บางทีเวลาที่เราจะต้องไปออกงานใช่ไหมคะ หน้าสวยหุ่นสวย ผมเป๊ะทุกอย่างคือ perfect หมดเลย แต่มาเจอส้นเท้าแตกนี่คือขายหน้าแน่ๆนะคะ หรือแม้แต่ช่วงนี้อากาศเย็นอย่างพี่ต่ายอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แต่จะบอกว่าถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยมันก็จะทำให้ส้นเท้าของเราแตกได้ง่ายมาก คลิปนี้พี่ต่ายก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการดูแลปัญหาส้นเท้าแตกแบบเห็นผล ปลอดภัย ราคาประหยัดนะคะ ทุกคนและสามารถทำได้เองที่บ้านง่าย ๆนะคะ มี 4 วิธีด้วยกันค่ะทุกคน ซึ่งแต่ละวิธีบอกเลยว่าเด็ด วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือการเลือกใช้ครีมบำรุงส้นเท้านะคะ เราอย่าลืมว่านอกจากผิวหน้าหรือว่าผิวกายแล้วนะคะ ผิวบริเวณส้นเท้าของเราเนี่ยเขาก็ต้องการการบำรุงเหมือนกันนะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาส้นเท้าแตก ส้นเท้ามีความกร้าน มีความด้านนะคะ การเลือกใช้ครีมบำรุงส้นเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมาก ขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยพี่ต่ายจะมาแนะนำพอลก้าครีมทาส้นเท้าแตกหลอดนี้เลยค่ะ ชื่อของเขาก็คือ Polka Cracked Heel Cream นะคะ จะบอกว่าเนื้อครีมเขาเข้มข้นมาก คือเวลาที่เราทาบำรุงบริเวณส้นเท้าค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะต่อผิวเลย หลอดนี้เขามีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลที่ช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ มีวิตามิน E แล้วก็ shea butter อีกด้วยที่ช่วยในเรื่องของการสมานรอยแตกให้เรียบเนียนขึ้นนะคะ แถมยังมี AHA แล้วก็มีวิตามิน B3 ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวใหม่เนี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ พี่ต่ายจะบอกเคล็ดลับการใช้ครีมทาส้นเท้าแบบเห็นผลชั่วข้ามคืนเลยนะคะ ก็คือให้ใช้ครีมของพอลก้านี่แหละ ทาให้ทั่วบริเวณส้นเท้าของเรานะคะ ทาหนาๆได้เลยนะคะ ทุกคนจากนั้นก็สวมถุงเท้าก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาส้นเท้าจะมีความแบบนุ่ม มีความชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาส้นเท้าแตกหนักๆนะคะ ใช้วิธีนี้แบบต่อเนื่องนะคะ บอกเลยว่าจะค่อยๆดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะ ซึ่งจริงๆข้างกล่องเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เข่าด้าน ข้อศอกดำนะคะ หรือว่าคนที่แบบหน้าท้องแตกลายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่ส้นเท้าแตกเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าของพอลก้าหลอดนี้ดีแนะนำเลยนะคะ หลอดนี้เขาจะมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าร้านขายยาก็มีขายเหมือนกันนะคะ ไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ก็คือการใช้น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ หินขัดเท้าค่ะ วิธีง่ายมากให้เอาน้ำอุ่นใส่กะละมังนะคะ จากนั้นก็เอาเท้าไปแช่ในน้ำอุ่นทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ พอครบ 15 นาทีแล้วนะ ให้ใช้หินสำหรับขัดเท้านะคะนำมาขัดขัดถูๆบริเวณรอยแตกนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างเท้าให้สะอาดนะคะ เช็ดเท้าให้แห้ง จากนั้นก็ทาด้วยครีมบำรุงส้นเท้าแตกได้เลยค่ะ ในวิธีที่ 3 นั่นก็คือการใช้เปลือกกล้วยหอมนะคะ จะบอกเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แบบง่ายมากนะคะ แค่นำเปลือกกล้วยหอมมาทาถูๆบริเวณส้นเท้าที่แตกหรือว่าส้นเท้าที่มีความด้านนะคะ ถูไปมาแล้วก็ทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะคะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด เช็ดเท้าให้แห้งตามด้วยทาครีมบำรุงส้นเท้าแตกนะคะ แนะนำให้สวมถุงเท้าไว้สักพักด้วยนะคะ เพื่อทำให้ส้นเท้าของเราเนี่ยไม่สูญเสียความชุ่มชื่นค่ะ สูตรที่ 4 นะคะก็คือน้ำมะนาว น้ำมันมะกอก และก็เกลือนะคะนำส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเนี่ยมาคนๆให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปขัดๆถูๆบริเวณที่ส้นเท้าแตกนะคะ ขัดไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณ 10 หรือว่า 15 นาทีนะคะ จากนั้นก็ไปล้างออก สูตรนี้เขาเป็นสูตรสครับเท้าสำหรับคนที่มีปัญหาส้นเท้าแตกนะคะ เขาจะช่วยทำให้ส้นเท้าของเราเนี่ยกลับมาเนียนนุ่มเหมือนเดิมค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 สูตรการดูแลส้นเท้าแตกแบบเห็นผลนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ทุกคนเป็นวิธีที่เราสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพี่ต่ายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ